สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบมาแนะนำนะคะ เป็นกุหลาบสีทองค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีเหลืองสองเส้น สีขาวสองเส้นค่ะ ตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้ก็คือแปดเซนติเมตรครึ่งนะคะ วัดได้แล้วพับลงไปค่ะแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สอง เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นแรกก็คือเส้นสีขาวนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ไปทางซ้ายดึงออกไปค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีขาวนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นริบบิ้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เริ่มจากเส้นสีเหลืองค่ะ เป็นเส้นแรกนะคะ ต่อมาเส้นสีขาวเส้นที่สองจับพาดทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามก็คือเส้นสีเหลืองจับพาดทับเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ก็คือเส้นสีขาวจับพาดทับเส้นที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำเส้นที่สี่ก่อนนะคะ รวบสามเส้นนี้ลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราทำให้พับมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ นำปลายริบบิ้นมาสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ทะลุออกมาแล้วดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นนี้นะคะ เอาสองเส้นนี้หลบมา เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ สอดลงมาแล้วดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นสีขาว เอาเส้นสีเหลืองหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ดึงออกมาแล้วนะคะ ต่อมาเหลืออีกหนึ่งเส้นก็คือเส้นสุดท้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เราดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มทำเส้นต่อมาคือเส้นสีขาว จับพาดเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ จับเส้นสีขาวให้ตั้งขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นี่ค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีเหลืองค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พาดขึ้นมานะคะ จับปลายริบบิ้นตั้งขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะ เส้นนี้ พับเส้นริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงมาทางขวาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีสีขาวนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สาม พาดเฉียงปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลือง สอดด้านในนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ ตกแต่งกลีบดอกให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ บีบกดที่มุมให้กระชับค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ